เอาละกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้อยู่กับเกม gta San Andreas นะครับผมนะซึ่งคลิปจากคลิปเมื่อวานที่ผมได้ลงไปนะครับก็คือมีคนอยากได้บ้านหลังนี้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับบ้าน หลังเอ่อ สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ผมได้รีวิวไปเมื่อวานนะก็เห็นคนบอกว่าอยากได้กัน เอ่อพอสมควรเลยนะผมก็เลยวันนี้ก็อยากจะมาแจกนะครับ บ้านหลังนี้ก็มีคนขอกันมาเยอะเหลือเกิน ก็จริงๆผมก็ไม่ได้อะไรหรอกมันมันก็ไม่ใช่ mod ผมใช่ปะล่ะก็คือนั่นแหละก็แจกได้นะครับนะก็หาโหลดได้ทั่วไปแหละแต่ว่าวันนี้ ถ้าคนอยากได้ก็จะมาแจกแล้วก็จะมาสอนโหลดให้ด้วยนะครับนะสำหรับคนที่ลงไม่เป็นนะนะถ้าเกิดคนลงเป็นแล้วก็ก็ก็โหลด mod ไปเล่นได้เลยนะครับ มาวันนี้ก็จะคือรอบนี้ผมก็จะไม่รีวิวละเอียดเท่าไหร่นะครับก็คือตามนี้เนาะเพราะว่าผมได้รีวิวไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับนะจริงๆก็รีวิวไม่อะไรไม่ได้อะไรมากเพราะว่าเพราะว่า บ้านมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะนะก็ตามที่เห็นแล้วแหละ นะครับก็มีลงลงลงรถเนาะอืมประมาณนี้นะนะ โอเค ก็ประมาณนี้ สำหรับบ้านนี้แต่ว่าวันนี้จะมาสอนโหลดเป็นหลักนะครับนะ โอเคปะ เราออกไปดูพาไปทัวร์นอกบ้านก่อนนะครับนะ ปึ๊บ อืม แบบคร่าวๆคร่าวๆข้างนอกก็ประมาณนี้ก็มีรถพอร์ชคันโปรดของผมนะครับนะแต่ก็ไม่ได้ขับเหมือนกันนะอันนี้รถรถจะบอกก่อนนะว่าผมลง mod เอานะครับนะรถ ไอ้รถพอร์ชกับรถ อาร์ สามสิบห้า คันเนี้ย นะครับ แต่แต่รถมันที่มันจอดอยู่ก็คือมันมาจอดให้อยู่แล้วนะครับนะถึงเราเอาไปขับมันก็จะมา มามาอ่ามาอยู่เหมือนเดิมนะถ้าเกิดเราเอาไปขับเราพังอ่ะนะครับเพราะว่ามันจะ save ไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับนะก็ค่อนข้างดีนะ มีรถส่วนตัวอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยแต่ผมยังไม่เคยขับนะ แต่มันก็ขับได้แหละนะครับ ประมาณนี้นะ บ้านก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเท่าที่ทุกคนเห็นเลยโอเคแล้วผมไปสอนโหลดกันดีกว่านะครับนะ คลิปนี้จะมาเน้นสอนโหลดเป็นหลักเนาะโอเคครับผมนะไป ไปขั้นตอนดาวน์โหลดกันดีกว่า โอเคครับผมเราก็มาในขั้นตอนการดาวน์โหลดเอ้ยไม่ใช่การติดตั้ง mod นะครับนะก็ตามเดิมครับผมอันนี้ก็เป็น mod ที่ผมจะไปแจกนะครับนะสามารถโหลดได้ใต้คลิปนะครับ โอเคแล้วก็กดไปหนึ่งทีแล้วก็กดแตกไฟล์นะครับอ่ะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เนาะเอาจริงๆผมว่าสำหรับใครที่ไม่ค่อยเข้าใจก็สามารถไปอ่านตรงนี้ได้นะไปกด Open แล้วก็อ่านดูได้นะเพราะว่าผมคิดว่ามันก็อาจจะช่วยสำหรับบางคนนะ ถ้าเกิด ดูเป็นอ่ะนะมันก็จะบอกบอกวิธีลงวิธีลงอะไรเงี้ยนะวิธีลงวิธีลงประมาณแบบว่าลงไฟล์นี้ตรงไหนนะอืม นั่นแหละนะครับขั้นตอนแรกเลยก็แตกไฟล์ปุ๊บมันก็จะมีออกมาสี่โฟลเดอร์เราให้กดไปที่โฟลเดอร์แรกนะครับมันก็จะให้คีโอมาเราประมาณเจ็ดคีโอแล้วเราก็กดให้หมดเลยนะครับนะกดให้มันเป็นสีเนี่ยเนี่ยกด ปุ๊บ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 กดข้างหน้านะเออปุ๊บให้มันขึ้นอย่างนี้แล้วก็กดค้างแล้วก็กด copy copy เสร็จแล้วเราก็เข้าไปในตัวเกมนะเพื่อไปวางนะเออก็เหมือนเดิมนะครับนะตัวเกมก็ไม่น่าจะต้องสอนอะไรมากแล้วนะก็คือ Android Data แล้วก็ com rockstar นะครับ นี่แล้วก็กดวางไปเลยนะ แต่ผมวางแล้วนะ เออ ก็กดวางไปได้เลย เพราะเราวางเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเหมือนเดิมนะนะ พอเราวางเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กด Data นี่ แล้วก็กด Copy ไปเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรก็กด Copy จะกด Copy หรือกดตัดก็ได้นะ กด Copy ปุ๊บ ก็ไป com dot rockstar เหมือนเดิมนะ เหมือนเมื่อกี้ แล้วเรากดไปที่ไฟล์นะ ปุ๊บ แล้วก็กดวางไปได้เลยนะครับ กดวางไปเลย ปุ๊บ พอเราวาง Kio และ Data เสร็จแล้วนะ ก็ให้เรามาที่เดิมนะครับ โอเค เสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่แอป ที เอ็กซ์ ดี Truth นะครับนะ นี่ แอป ที เอ็กซ์ ดี Truth นะ ทุกคนก็น่าจะมีนะสำหรับสายลง mod ผมคิดว่าน่าจะมีอะ แล้วกดไปที่ด้านล่าง แล้วหาเขาให้ลงที่เอ่อ จริงๆเราจะลง ที เอ็กซ์ ดี ก็ได้แต่ผมคิดว่าลง ที เอ็กซ์ ดี ดีกว่า เพราะว่ามันน่าจะสะดวกกว่านะครับนะ เออ ลง ที เอ็กซ์ ดี ดีกว่าเนาะ แล้วกดติ๊กถูก แล้วกด select ปุ๊บ เรากดตรงรูปบวกนะครับ ให้เรากดอันแรกเลย แล้วกดไปที่นี่นะครับ อันสุดท้ายเลย สามสิบสอง B B B P อ่ะ โอเค แล้วก็ให้เราไปที่จุดเดิมเลยนะครับ ที่เราแตก mod ไว้ แตกไฟล์ไว้นี่ แล้วให้หาโฟลเดอร์นี้นะครับ ไอ้สามสิบสองเนี่ย เรากดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านบนใกล้ๆติ๊กถูก แล้วกดติ๊กถูกไปเลยนะครับนะ แล้วเราก็กดอันที่สองปุ๊บ แล้วเราก็กดตรงนี้ ติ๊กตรงนี้ออก ให้มันเหลือแค่นี้นะ เราก็กดโอเคไปแล้วครับ ปุ๊บ มันก็จะลงให้ ปุ๊บ จนเสร็จนะ พอเราลงอันนี้เสร็จแล้วนะ ก็ให้เราเข้าไปที่แอป จี ที เอ สาม ไอ เอ็ม จี นะ ผมก็ เอ๊ะ จี ที เอ ไอ เอ็ม จี True นะครับ ผมคิดว่าทุกคนสายที่สายลง mod ก็น่าจะมีกันทุกคนนะครับนะ ไม่ต้องสืบ แล้วกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรงกลาง กดไปที่ จี ที เอ ไอ เอ็ม จี จี ที เอ สาม ไอ เอ็ม จี นะครับนะ นี่ตรงนี้เนาะ ปุ๊บ แล้วก็กดสามจุด อันที่สองแล้วเราให้ให้เรากดอันที่สองไปปุ๊บ แล้วก็เลื่อนหา เลื่อนหา ไอ้ที่เราแตกไว้ อ่า ตรงนี้ ปุ๊บ ตรงนี้ แล้วก็เหลือแค่อันนี้นะครับ ก็ให้เราติ๊กมาแค่สองอัน จริงๆ เราไม่ต้อง เรากด all ไปเลยก็ได้นะ แล้วกด select ปุ๊บ มันก็จะลงให้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเข้าเล่นเกมได้เลยนะ ส่วนที่ตั้งบ้านมันก็อยู่ตรง เอ่อ แป๊บนึง เข้าเกมแป๊บ ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้นะ แต่เราจะลองเข้าไปให้ดูอีกทีนะว่าที่ตั้งบ้านมันอยู่ตรงไหนนะครับนะ เผื่อคนยังไม่รู้ไงอ่ะที่ตั้งบ้านมันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะให้เราซูมแผนที่มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะนะ อยู่ตรงนี้เลย ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ที่มาแจกบ้านที่ทุกคนอยากได้กันสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ ก็ขอให้สนุกกับ mod ละกันส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะครับ บอกเลยว่า mod คลิปหน้าบอกเลยว่าเด็ดไม่แพ้กันนะครับนะ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคน จุ๊บๆ เจอกัน